แม่สามีสูบบุหรี่มา ห้าสิบ ปีแล้ว เมื่อเร็วๆนี้พบว่าปอดดำสะอาดแล้ว ไม่ไอและไม่หอบแล้ว แม้แต่เสมหะสีเหลืองเหนียวก็หายไป เพราะการกระทำเล็กๆน้อยๆของพ่อสามี คนที่สูบบุหรี่ทุกคนห้ามกินสิ่งนี้ หากต้องการให้ปอดดำแล้วก็อย่ากินมัน ถ้าไม่ใช่ปัญหาปอดร้ายแรงอย่าใช้ ถ้าอายุการสูบบุหรี่น้อยกว่า สิบ ปีไม่ควรใช้ ฉันกลัวว่าเมื่อคุณใช้เสร็จแล้วปอดจะเหมือนคนหนุ่มสาว นี่คือน้ำมันคริลแอนตาร์กติกที่ผู้มีปัญหาปอดต่างค้นหา วันละเม็ดก็พอแล้ว
คนไทยไม่ชอบรักษาเมื่อมีปัญหาหลอดเลือดอุดตัน ในรัสเซียทุกคนกินน้ำมันคริลนี้ วันนี้ขายตรงจากโรงงาน แจกฟรีทันที หนึ่งหมื่น ขวดเป็นสวัสดิการให้พวกคุณ บอกไปพวกคุณก็ไม่เชื่อ เมื่อวานฉันกินน้ำมันคริลไปหนึ่งเม็ด วันนี้มือของฉันไม่ชาแล้ว อาการมึนหัวก็หายไปแล้ว หน้าอกก็ไม่อึดอัดแล้ว นี่คือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือด ทุกคนกำลังตามหากุ้งคริลแอนตาร์กติก มือเท้าชาเวียนศีรษะปวดหัวหรืออ่อนเพลีย เพียงทานวันละหนึ่งเม็ด หากคุณรู้สึกอ่อนเพลียที่แขนขาและเดินลำบาก เพียงวันละเม็ด ถ้าคุณรู้สึกใจสั่นใจเต้นผิดปกติ หน้าอกเหมือนถูกก้อนหินใหญ่ทับ เพียงทานวันละหนึ่งเม็ด เม็ดนี้มีโอเมก้า สามถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประโยชน์ของโอเมก้า สาม นี้ คุณสามารถค้นหาด้วยตัวเอง ไม่เพียงแต่เชื่อมต่อสมองหลอดเลือดและร่างกาย สำหรับดวงตาและความจำของเรา ก็มีประโยชน์มากเช่นกัน หนึ่งขวดมี หกสิบ เม็ด ผลลัพธ์ดีหรือไม่ดี คุณกินเสร็จแล้ว ห้า นาทีคุณก็จะรู้ ซื้อที่นี่วันนี้ ฉันสามารถให้คุณใช้งานก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน หลอดเลือดของคุณหายอุดตันแล้วคุณค่อยจ่ายเงิน มือเท้าไม่ชาแล้วค่อยจ่ายเงิน คุณไม่ตื่นตระหนกแล้วค่อยจ่ายเงิน คุณนอนหลับสบายตอนกลางคืนแล้วค่อยชำระเงิน รับประทานวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารพร้อมน้ำอุ่น สามารถล้างสิ่งอุดตันในหลอดเลือดจากภายในสู่ภายนอก ยิ่งปัญหาหลอดเลือดอุดตันของคุณรุนแรงเท่าไหร่ ยิ่งเห็นผลชัดเจน ไม่พูดมาก คุณสามารถสั่งซื้อได้โดยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอ หลอดเลือดโล่งแล้วมือเท้าคล่องแคล่วแล้ว คุณจะกลับมาขอบคุณฉันเองอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกเม็ดเต็มไปด้วยสารสกัดจากกุ้งสด ชำระล้างหลอดเลือดของเราได้อย่างดี ถ้าคุณพอใจแล้วก็อย่าใช้มันอีก ใช้มากเกินไปก็สิ้นเปลือง รองรับการใช้งานฟรี เจ็ด วัน และยังรวมถึงประกันค่าขนส่ง คุณได้รับสินค้าแล้วพอใจค่อยเก็บไว้ ไม่พอใจสามารถส่งคืนได้เลย ไม่มีความกังวลใดๆเลย ราคานี้วันนี้คุ้มจริงๆ จำนวนจำกัด หากมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดรีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง